เอ๊ะโมเดลมันอยู่ไหนนะ จะชวนมากินข้าวโมเดลมากินข้าวเร็ว โมเดลมากินข้าว ทำอะไรอะลูกมากินข้าวปะ อะไรก้อนหินกะ เฮ้ยโมเดล เอาออกมาตัวไปกินก้อนหินนี่ยัง กินนี่ยัง ฮะคายออกมา มันกินอะได้คายออกมา
เดี๋ยวแล้ว
เคี้ยวได้อย่าได้เอาออกมา
มันเป็นของเล่น
ของเล่นที่ไหนก้อนหินเนี่ยมันกินได้เลยเอาออกมา
มันเป็นของหนูก็
คายออกมาอันตราย มันมาใจ โอ้เป็นก้อนหินเนี่ย เนี่ยกินได้เนี่ย ฮะ ก้อนหินชัดๆเนี่ยเพื่อนๆโมเดลกินก้อนหินน่ะ
แม่กำลังกินดู แม่ลองกินดู
มันแบบได้ก้อนหินอุ้ย มันกินได้เอาเป็นช็อกโกแลต โมเดล ซื้อมาจากไหนน่ะ
ไม่รู้
หืม โอ้ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย โอ้ยอร่อยนะช็อกโกแลตเนี่ย
ใช่
ไหนไหนอร่อยแม่นุกกินด้วยขอเลยละกัน ขอเลยละกัน มา มาอร่อยอร่อยขอเลยละกัน ไปแล้วไปกินข้าวกันโอ้ตกใจหนูนึกว่าก้อนหิน ที่จริงเป็นขนมช็อกโกแลตก้อนหินนะเนี่ย เอ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย นี่นะน้องๆเป็นขนมก้อนหินแบบนี้นะ นี่ไปหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะจ๊ะ อร่อยอร่อยอร่อยแล้วก็กินแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ บ๊ายบาย